เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กันที่เดิมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ทางมุมโซน B นะคะ วันนี้มีรถสวยๆหนึ่งคันเข้าใหม่นะคะ เอาใจ เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์แล้วเอาใจ เอฟ ซี น้องจ๋ากันเลยทีเดียววันนี้นะคะ มี Toyota V อ่ะ TOYOTA ReVo ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ สี่ประตูตัวยกสูงนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เข้ามาเท่าไหร่ก็ขายหมดนะคะ วันนี้น้องจ๋ารีบหยิบยกมารีวิวให้ดูก่อนใครนะคะ ยังไม่ได้ชงนะ แล้วน้องจ๋าจะแจ้งไว้ก่อนว่ามันมีตรงไหนบ้างที่ต้องแก้ไขนะคะ วันนี้ก็ให้ดูเรียวๆกันไปเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ได้ปี สิบแปด กันเลยทีเดียว พิเศษกว่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆนะคะ ราคาดีๆ สภาพโดนๆใจแบบนี้นะคะ ต้องรีบดูคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้ค่าตัวเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครอยากได้นะ รออยู่นะ เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาดูเลยนะคะ มาชมความสวยความเดิมกันเลยนะคะ ความสวยความเดิมก็คือเหมือนเดิมนะคะ คอนเซปต์เพชรยนต์ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำ ไม่จมน้ำ ไม่ไฟไหม้ ถ้าเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งละเดิมนะคะ อ่ะ แล้วสีนะคะ สีนี่ก็สีเดิมๆนะ ไม่มีการกลับสี ไม่มีการไปเปลี่ยนสีมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างสวยๆนะคะ รวมไปถึงตัวกระจังด้านหน้าใหม่ๆ สวยๆ กริบๆ เงาๆ อันนี้ขนาดรถยังไม่ได้สปานะ น้องจ๋าบอกก่อนเลยนะ ยังไม่ได้สปา ทะเบียนนี้นะคะ หกกไก่สบฤษีสี่ศูนย์ห้า ทะเบียนสวยนะ ทะเบียนเลขสามตัวหลังนะนะคะ ทะเบียนสวยแล้วก็ค่อนข้างจะหายากด้วยนะคะ พูดถึงเลขสามหลักนะคะสำหรับทะเบียนรถนะคะ ได้ไปเลย แต่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนกรอบป้ายเพชรยนต์เพราะว่ารถเพิ่งเข้านะคะ น้องจ๋ารีบมารีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาโคมไฟนะคะ คุณลูกค้า โคมไฟนี่โคมแท้โคมเดิมนะ บอกก่อนนะ โคมแท้โคมเดิม ใสๆสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ คิดสภาพถ้าน้องจ๊ะจ๋าสปาเสร็จแล้วนะคะ รับรองว่าคุณภาพเนี่ย คุณลูกค้าต้องประทับใจแล้วก็ได้สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ อ่ะ เรามาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนส่วนตัวของตัวล้อนะคะ ล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอย standard โรงงานนะคะ เป็นแม็กนะคะ ขอบ สองหกห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ลายแม็กนะคะ ยังไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขูดเลยนะคะ รอสปานะ ส่วนดอกยางนั้นนะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ ก็อาจจะดูมอมแมมนิดนึง เพราะว่ารถยังไม่ได้สปานะคะ แล้วดูจากตรงไหนต่อมารถเดิมนะคะ ดูจากตรงนี้เลยนะคะ รอยนะคะชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะคะสวยๆนะคะรอยแก้มขวานะคะรวมไปถึงด้านข้างตัวรถนะคะคือต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าเราจะมีการขัดสีให้นะคะคันนี้ไม่ได้เก็บงานสีนะไม่ได้เก็บงานสีก็จะมีการขัดสีตรงที่เป็นรอยขนแมวรอยขีดข่วนนะคะถ้าขัดสีก็หายแล้วนะคะตรงนี้ส่วนที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะให้เห็นความเดิมก่อนเลยว่าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักนะนี่คือรถคัดคุณภาพของแท้ของจริงนะคะบอกเลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะในส่วนของใต้แคสซีนะ ใต้แคสซีคันนี้นะคะสังเกตก่อนรอยตรงที่ปั๊มนะคะไม่มีรอยปั๊มใหม่ไม่มีรอยขูดไม่มีรอยตัดต่อนะดูชัดๆเลยรอยพ่นสีรอยโป๊สีจะไม่มีนะคะลูกค้าดูชัดๆลูกค้าด้วยความคุ้มค่าแน่นอนนะคะน้องจ๊ะจ๋ารีวิวเท่าไหร่นะคะก็ขายไม่ทันน้องๆเลยบอกเลยนะคะเพราะว่า เซลล์ทุกคนนะคะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วมีสี่สิบคนนะคะใครสนใจแล้วอยากได้รุ่นนี้นะคะไม่ได้มีมาบ่อยถ้าขาด ตลาดก็ไม่มีเข้ามาเลยนะคะแต่ถ้าจังหวะมีเข้ามาแล้วปุ๊บนะคะแล้วลูกค้ากำลังมองหาสเปคนี้อยู่นะคะรีบหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาเบอร์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ request น้องจ๊ะจ๋าก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะดูแลลูกค้านะคะด้วยตัวน้องจ๊ะจ๋าเองเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะนี่เลยสวยๆใสๆนะ คือน้องจ๊ะจ๋าจะเน้นให้เห็นสภาพรถเดิมๆแล้วกันเนาะลูกค้าเนาะเพราะว่าเราขายความตรงไปตรงมานะคะรีวิวแบบความจริงเลยถามว่าสเปคน้องจ๊ะจ๋าไม่เห็นแม่นเลยนะคะแต่ให้ดูรถนะคะให้ดูรถพาดูรถว่ามันเดิมตรงไหนนะคะถามว่าสเปคสเปคแม่นไหมอาจจะไม่แม่นเท่าลูกค้าก็ว่าได้นะคะเน้นขาย <laughs> อ่ะในส่วนของ Hilux คำว่าโลโก้ Hilux ตัว E นะคะแล้วก็ Hilux ReVo นะ สวยๆเดิมๆนะคะซึ่งตัวนี้เป็นติดสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์สิเป็นเป็นของอะไรนะที่เขาติดมาจากโรงงานเนี่ยเนี่ยฮะเราไม่ได้มาติดเองนะนี่เขาติดมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็กันชนท้ายนะคะก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะติดมาให้นะคะบอกก่อนว่าบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะคะลูกค้าเพราะฉะนั้น เขาตรวจสอบเช็คระยะซ่อมห้างเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วซึ่ง story ของเขาเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าที่สุดเลยนะ ข้อดีของรถหน่วยงานเนาะอ่ะมาดูฝาท้ายกันบ้างนะ liner สวยๆใหม่ๆนะรอแค่ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะคะรวมไปถึงตัวน็อตนะคะ น็อตฝาท้ายเดิมๆสวยๆนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะลูกค้า สวยๆเดิมๆเนียนๆเลยนะอ่ะดูกันแค่นี้นะลูกค้าตัวน็อตไม่มีขยับจริงๆนะคะจ๊ะจ๋าแนะนำว่าถ้าลูกค้ากลัวนะคะถ้าคุณลูกค้ากลัวก็แนะนำพาช่างมาดูรถด้วยเลยนะตรงนี้นะคะลูกค้าได้ของดีแน่นอน อ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้บ้างนะคะลูกค้าเห็นไหมรอบคันนะคะขนาดรถยังไม่ชงนะน้องก็จ๋าบอกก่อนเลยว่าไม่มีรอยที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยสมบูรณ์อะพูดง่ายว่าสมบูรณ์แบบมากนะคะสมบูรณ์จริงๆนะคะบอกก่อนเลยนะคะขนาดรถยังไม่ได้สปานะน้องก็จ๋าก็กล้ารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมนะคะเพราะว่าอยากให้เห็นความจริงใจนะคะในการที่จะสื่อสารนะคะให้คุณลูกค้านะคะได้รถที่ดีไปใช้งานในครอบครัวนะคะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยเงื่อนไขโปรโมชั่นต่างๆการออกง่ายซื้อง่ายขายคล่องนะคะบอกเลยนะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะอ่ะ ไปดูในส่วนของภายในนะคะขนาดรถยังไม่สปาโอ้ยอีพออีเมเอ้ยเนาะนี่โอ้สวยงามงามอีหลีนะคะสวยจริงๆนะคะพี่น้องอ้าว สวยจริงๆนะคะ นี่คือภายในนะตัวนี้จะเป็นตัว standard เลยคือของเขาเนี่ยจะเป็นคุมโทนสีดำแล้วได้เบาะผ้านะคะแล้วใช้งานไป แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะคะลูกค้าซึ่งสภาพเบาะมันก็ไม่ขาดมันไม่ชำรุดอยู่แล้วก็ไม่ได้เสื่อมสภาพนะคะเหมือนใช้คนเดียวเลยเนี่ยคนนั่งข้างก็ไม่มีเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยสวยๆเดิมๆเนี่ยนะคะให้เห็นชัดๆเลยนะคะลูกค้าน้องจ๋ารีวิวให้เห็นตามความจริงเลยคอนโซลเกียร์สวยใหม่นะคะ Eco Mode Power Mode มีให้นะคะ พวงมาลัย multifunction ต่างๆแทบจะไม่มีรอยเสื่อมสภาพเลยไม่มีรอยสีถลอกนะเดิมๆนะคะใครจะเอาคันนี้สวยๆนะคะ จิ้มลิงก์มานะคะกดไลค์กด ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะเดี๋ยวน้องจ๋าโทรหาเองน้องจ๋าโทรจีบเองไม่ต้องกลัวนะอ่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะคุณลูกค้าด้านหลังก็คือเดิมๆนะคะเบาะเนี่ยไม่มีรอยนั่งเลยนะอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะคะลูกค้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะที่เพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะเบาะแน่นๆแน่นๆไม่มีโอ้โหแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะเนี่ยเนี่ย แบบทุกอย่างมันกระชับมันดีมัน มันดีอ่ะเออดีเลยนะคะบอกเลยคันนี้ดีนะคะดีแน่นอนนะคะจากตัวน็อตข้างๆตรงฝาประตูเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนให้ดูนะคะนี่เลยนะน็อตทุกตัวเหลี่ยมคมๆนะคะใสๆเนียนๆสวยๆเดิมๆนะคะหาที่ตำหนิมาลูกค้าถ้าว่าคันนี้ไม่สวยนะคะหาที่ตำหนิมานะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะแก้ไขให้นะ ถ้าติมตำหนิตรงไหนน้องจ๋าแก้ไขให้แต่สิ่งที่น้องจ๋าจะแก้ไขอันดับหนึ่งนะคะที่จะบอกก่อนคันนี้คือฟิล์ม ฟิล์มเนี่ยที่ที่มาจากจากลานประมูลเลยเนี่ยก็คือเสื่อมและเสื่อมสภาพทั้งทั้งทั้งรอบคันเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะไม่คิดเงินเพิ่มนะคะใครโทรมาหาน้องจ๋าจัดให้สวยๆงามๆจุกๆฟรีดาวไปเลยนะหรือใครจะซื้อสดนะคะบอกก่อนเลยนะใครจะซื้อสดน้องจ๋าก็มี ได้ทำได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์ซื้อสดหรือว่าจะดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะไม่อยากดาวน์นะคะขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะเดิมกว่านี้ก็มีแต่ป้ายแดงแล้วพี่เออนะสวยๆนะคะ ฝากระโปรงก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยเออ อ่ะ นี่คือเครื่องยนต์เดี๋ยวน้องจะจัดสตาร์ทให้ดูเลยนะ เครื่องยนต์ไมล์วิ่ง แปดหมื่นสี่พัน นะคะแน่นๆไปเลยนะ อ่ะ นี่เครื่องยนต์ไมล์แปดหมื่นสี่นะคะ เมื่อกี้จะเหมือนว่า สตาร์ทเหมือนจะช้านิดนึงอาจจะเป็นที่แบตเตอรี่อาจจะเสื่อมหรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนให้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเช็คให้นะคะอ่ะนี่คือสภาพเครื่องยนต์สตาร์ทไว้อยู่นะคะ ไมล์วิ่ง แปดหมื่นสี่พัน นะคะ เครื่องยนต์นี่นิ่งมากเลยนะคะลูกค้า นิ่งไม่มีรอยซึมของน้ำมันเครื่อง ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะน็อตทุกตัวรอยสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่ทั้งหมด รวมไปถึงกิ๊บล็อกแม่น้ำยังอยู่ตรงยังอยู่ที่เดิมนะคะ เครื่องยนต์น็อตเดิมๆนะคะลูกค้า หาตำหนิมาอ่ะใครหาเจอนะคะมาเอาส่วนลดกับน้องจ๋าไปเลย หาตำหนิมาค่ะลูกค้าคันนี้นะแต่บอกไว้ก่อนรถยังไม่ชงนะ ยังไม่ได้ขัดสีนะคะ หาตำหนิมาเลยนะคะ เดี๋ยวเอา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 ส่วนลดกับน้องจ๋าไปเลยนะคะ หรือจะเอา คูปองเติมน้ำมันนะคลิปนี้นะคะ ใครอยากได้รถคันนี้นะคะ โทรเข้ามานะคะ เมื่อกี้น้องตากล้องก็น่าจะแพนให้เห็นแล้วนะคะน็อตทุกตัวไม่ขยับอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทำไมไม่ขยับ ถ้ารถชนหนักเราไม่เอาเข้ามานะคะ ไม่เอามาขายนะคะ เสียของ <laughs> ขายของดีเท่านั้นนะคะ บอกกันเลยนะ อ่ะ ฝากไปด้วยนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้สี่ประตู Prerunner ปี สองพันสิบแปด บัตรประชาชนหนึ่งใบมาหาน้องจ๋าเดี๋ยวจัดให้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามแล้วคอยเป็นกำลังใจให้น้องจ๋ามาตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ